สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อหาจากเอกสาร แนวข้อสอบเลื่อนขั้นกวนะคะ ระดับสามัญวิชาชีพของผศ.ดร.ณรงค์เหลืองบุตรนาคค่ะ อ่านดูแล้วเนี่ยโอ้โหศัพท์เฉพาะเยอะมากเลย ทั้งเรื่องสัญญา บริหารโครงการแล้วก็ความปลอดภัยด้วย เหมือนเป็นคู่มือย่อๆเลยนะคะสำหรับคนในวงการหรือว่าใครที่อยากรู้เรื่องโครงการก่อสร้างเนี่ยก็น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ คือเอกสารนี้เขารวบรวมความรู้ที่วิศวกรโยธาต้องใช้จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสัญญาการจัดการพวกนี้สำคัญมากในการทำงานจริงเลย เดี๋ยวเราลองมาแกะดูประเด็นสำคัญสำคัญกันครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากเรื่องสัญญาเลยไหมคะ คำศัพท์เยอะมากจริง ๆ ที่น่าสนใจก็มีตั้งแต่การประกวดราคาเลยเนาะ
ครับผม ก็คือ bid หรือ tender อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย คนที่เข้ามาก็คือ bidder หรือ tenderer
ค่ะ
เขาต้องยื่นเอกสารที่เรียกว่า form of bid หรือใบเสนอราคา แล้วก็อาจจะมีเอกสารผนวกหรือ appendix ด้วย
แล้วที่บอกว่าต้องมีหลักประกันซอง อันนี้คืออะไรนะคะ bid bond
เขาจะเข้ามาเซ็นสัญญาจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเสนอราคาเล่น ๆ แล้วทิ้งงานไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องแสดงความตั้งใจจริงด้วยการวางหลักประกันนี่เอง แล้วพอได้งานหรือ award แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ก็เข้าสู่กระบวนการทำ contract หรือสัญญาครับ ซึ่งในสัญญาก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ที่เรียกว่า conditions of contract อันนี้ก็จะมีทั้งเงื่อนไขทั่วไป general conditions แล้วก็เงื่อนไขเฉพาะหรือ particular special conditions ที่อาจจะปรับแก้ให้เข้ากับโครงการนั้นๆ
แล้วเอกสารสำคัญที่เห็นพูดถึงบ่อยๆ BQ นี่แหละคะ Bill of Quantities มันคืออะไรแล้วทำไมต้องมีคะ
อ๋อ BQ นี้สำคัญมาก ๆ ครับ มันคือบัญชีแสดงปริมาณงานและราคา จะบอกเลยว่ามีงานอะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ คือมันเป็นเหมือนตัวกำหนดขอบเขตงานกับราคาที่ตกลงกัน ถ้า BQ ไม่เคลียร์เนี่ย ปัญหาตามมาเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องการคิดเงิน การตีความงานเพิ่ม งานลด
ค่ะ เข้าใจเลยแสดงว่าต้องละเอียดมากๆ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีเรื่องหลักประกันอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ อย่าง performance bond นี่คืออะไรเอ่ย
Performance Bond คือหลักประกันสัญญาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือค้ำประกันจากธนาคาร เพื่อให้ผู้ว่าจ้างมั่นใจว่า ผู้รับเหมาจะทำงานให้เสร็จตามสัญญาจริง
อ๋อ ค่ะ แล้วต่างจาก retention หรือเงินประกันผลงานยังไงคะ ดูเหมือนจะคล้าย ๆ กัน
ๆ คล้ายแต่ไม่เหมือนครับ Performance Bond เป็นหลักประกันภาพรวมว่างานจะเสร็จ แต่ retention เนี่ยคือเงินที่ผู้ว่าจ้างเขาจะหักไว้ส่วนหนึ่งจากเงินแต่ละงวดที่จ่ายให้ผู้รับเหมา หักเก็บไว้ก่อนแล้วจะคืนให้หลังหมดระยะเวลาประกันผลงาน หรือ maintenance period ไปแล้ว เพื่อประกันว่าถ้ามีอะไรต้องซ่อมแซมในช่วงนั้น ผู้รับเหมาจะกลับมาดูแลให้
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเห็นภาพกลไกของสัญญาแล้วค่ะ มีทั้งเรื่องป้องกันความเสี่ยง เรื่องการประกันคุณภาพงานด้วย ทีนี้ ต่อให้สัญญารัดกุมแค่ไหน อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ เรื่องความปลอดภัยนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในเอกสารก็พูดถึงเยอะเลย
ใช่ครับสำคัญมาก กฎหมายเขาก็ให้ความสำคัญมาก ในเอกสารเนี่ยเขาจำแนกประเภทอันตรายไว้ละเอียดเลยนะ ตั้งแต่อันตรายจากเครื่องจักรโดยตรง เช่นเครื่องปั๊มหนีบนิ้ว หรืออันตรายในที่ทำงานเช่น ไฟไหม้ หม้อน้ำระเบิด
ค่ะ
หรือแม้แต่อันตรายที่เกิดตอนทำงานแต่ไม่ได้มาจากงานโดยตรง อย่างเช่นเครื่องบินตกใส่ ฟ้าผ่า หรือแม้กระทั่งตอนเดินทางไปทำงาน ถ้าอยู่ในการควบคุมของหัวหน้างาน อันนี้ก็น่าสนใจ
โอ้โห ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ แสดงว่ามุมมองเรื่องความปลอดภัยนี่กว้างกว่าแค่นอกงานก่อสร้างอีกนะคะ
ครับผม กฎหมายเขามองค่อนข้างกว้าง เอกสารนี้เขาอ้างอิงประกาศกระทรวงมหาดไทยหลายฉบับเลยนะ ข้อมูลนะปี 45 มีทั้ง 17 ฉบับแน่
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องเครื่องจักร สารเคมี ที่อับอากาศ ไฟฟ้า นั่งร้าน ปั้นจัน การตอกเสาเข็ม คือเยอะมากครับ
ลองยกตัวอย่างข้อกำหนดที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรได้ไหมคะ ที่เรามักจะเจอหรือต้องระวังเป็นพิเศษ
ได้ครับ อย่างเช่นเครื่องจักรไฟฟ้าเนี่ยต้องมีสายดิน อันนี้พื้นฐานเลย หรือเครื่องปั๊มโลหะที่ใช้มือป้อนชิ้นงาน ต้องมีเครื่องป้องกัน หรือใช้เครื่องมือป้อนแทนมือไปเลย หรือพวกเครื่องจักรที่มีการส่งกำลังด้วยเพลาหรือสายพาน ต้องมีที่ครอบปิดให้มิดชิด ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปใกล้ หรือเสื้อผ้าไปเกี่ยวได้
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมาก คือก่อนจะซ่อมบำรุงเครื่องจักรเนี่ย ต้องดับเครื่อง ต้องล็อกระบบ แล้วก็ต้องติดป้ายประกาศ ติดป้ายห้ามเปิดสวิตช์อันนี้สำคัญมาก ป้องกันคนอื่นมาเปิดเครื่องตอนเรากำลังซ่อมอยู่
อืม ฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่ก็เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจริง ๆ นะคะ ถ้าไม่ระวัง
ใช่ครับ ประมาทไม่ได้เลยครับเรื่องพวกนี้
ค่ะ นอกจากเรื่องสัญญาความปลอดภัยแล้ว ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องการบริหารโครงการใช่ไหมคะ ในเอกสารก็มีตัวอย่างข้อสอบด้วย
ครับผมก็จะมีคำถามทดสอบความเข้าใจเรื่องการวางแผนงาน การควบคุมโครงการ อย่างเช่น การหา critical path หรือสายงานวิกฤต
อ๋อ critical path นี่คืออะไรนะคะ
มันคือลำดับของกิจกรรมในโครงการที่ถ้ามีกิจกรรมไหนในสายงานนี้ล่าช้าไปแม้แต่วันเดียวเนี่ย มันจะทำให้ทั้งโครงการล่าช้าไปด้วยเลยครับ คือเป็นกิจกรรมที่ไม่มีเวลาสำรองเลย float เท่ากับศูนย์ต้องบริหารจัดการควบคุมเวลาอย่างใกล้ชิดมากๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สำคัญมากเลยในการคุมเวลาทั้งโครงการ แล้วเรื่องการวางแผนอื่นๆล่ะคะ
ก็มีเรื่องการวางแผนการใช้งบประมาณ การวางแผนกำลังคน เครื่องจักร ให้สอดคล้องกับแผนงาน แล้วก็การเรียงลำดับขั้นตอนงานให้ถูกต้อง อย่างในตัวอย่างข้อสอบเนี่ยก็จะมีถามเรื่องลำดับก่อนหลัง เช่น ต้องมี pre-qualify หรือตรวจคุณสมบัติเบื้องต้นก่อน แล้วค่อย bidding หรือประมูล
ค่ะ
หรืออย่างในกระบวนการก่อสร้าง ก็ต้องทำ shop drawing หรือแบบรายละเอียดเพื่อการก่อสร้าง เสนออนุมัติก่อนเริ่มงานจริง แล้วพอสร้างเสร็จก็ต้องทำ as built drawing หรือแบบก่อสร้างจริงส่งมอบให้ผู้ว่าจ้าง
อืม เข้าใจลำดับความสำคัญแล้วค่ะ Shop Drawing คือทำก่อนสร้าง As built คือทำหลังสร้างเสร็จ ว่าสร้างไปหน้าตาเป็นยังไงจริงๆ ซับซ้อนกฎความปลอดภัยที่ต้องเป๊ะมากๆ แล้วก็หลักการบริหารโครงการให้มีประสิทธิภาพ 3 เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปโครงการก็คงเดินหน้าลำบาก
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด แต่สิ่งที่น่าคิดต่อนะครับคือ ถึงแม้เราจะมีสัญญาที่ดี มีแผนงานรัดกุมปฏิบัติตามกฎเป๊ะๆแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่อยู่นอกเหนือเอกสารพวกนี้ ที่ยังทำให้โครงงานล่าช้าหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมาได้อีก อาจจะเป็นเรื่องคน การสื่อสาร วัฒนธรรมองค์กร หรือปัญหาเฉพาะหน้าที่คาดไม่ถึง การทำความเข้าใจปัจจัยพวกนี้ก็น่าจะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้โครงการสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องนำไปคิดต่อจริง ๆ ว่านอกเหนือจากกรอบกติกาแล้วปัจจัยอื่น ๆ มีผลยังไงบ้าง ไว้โอกาสหน้าเรามาเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ กันต่อนะคะ
ได้เลยครับผม